สวัสดีเพื่อนนัก ดี ไอ วาย แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ต่อ Mixer กับลำโพงบลูทูธเพื่อทำการเชื่อมต่อกับไมค์และร้องเพลง karaoke นะครับ ครับ ในส่วนของตัว mix วันนี้นะครับ ที่จะมาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นตัว New Bass นะครับ รุ่น G เอ้ย C G สี่ B Pro นะเพื่อนนะนี่นะครับ รุ่นตามนี้เลยครับ อันนี้ได้มาจากแอปส้มนะครับ ราคาประมาณ พันห้าร้อย นะเพื่อนนะ แถมไมค์ให้สองตัวนะครับ ก็ ฟังก์ชันหลักๆของมันก็จะมี อ่าเป็น นะครับภาคเก็บไฟนะครับ ใช้สาย ยู เอส บี นะเพื่อนนะ นะครับสาย ยู เอส บี ก็เสียบแล้วก็เสียบเข้ากับ หัวชาร์จได้เลยนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะมีบลูทูธด้วยนะครับ เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ เวลาเชื่อมต่อโทรศัพท์เนี่ย ไม่ delay นะครับ เพลงไม่ delay นะ ก็ สามารถร้อง karaoke ได้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี Flash Drive แล้วก็ปุ่ม control นะครับ ในการในการต่อเข้ากับลำโพงบลูทูธเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองมาลองกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะ ต่อให้ดูนะ เผื่อว่า เอ่อ บางคนที่ไม่มีความรู้ทางด้านเครื่องเสียงเนี่ย อาจจะต่อไม่เป็นนะครับมา ต่อทีละขั้นตอนเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ย เราต้องมีสายเขาเรียกว่า เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ to อาร์ ซี เอ นั่นเพื่อนนะเนี่ยครับ ก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะ แล้วก็ออกไปเป็น อาร์ ซี เอ นะครับ หรือลำโพงบลูทูธใครที่เป็น เอ ยู เอ็กซ์ อ่ะ ก็ที่มี Input เป็น เอ ยู เอ็กซ์ ก็ใช้ เอ ยู เอ็กซ์ to เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ชุบ อ่าครับ Fender อ่า Monterey Tweed นะครับ Monterey Tweed ตัวนี้เป็นไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ใช้เสียบปลั๊กฟังเอา ก็จะมี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ที่นี่นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ in หรือว่า ถ้า ลำโพงบางรุ่นเนี่ยไม่มี เอ ยู เอ็กซ์ ก็จะ อ่าไม่ใช่ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อาร์ ซี เอ นี่ อาร์ ซี เอ เอ ยู เอ็กซ์ อยู่นี่นะครับ ก็สามารถเสียบจาก Mix มาเข้านี่ก็ได้ หรือเข้านี่ก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ย ก็นี่ครับ ใช้ เอ ยู เอ็กซ์ เลยนะครับ วิธีการก็คือผมจะใช้ ของผมมันเป็น อาร์ ซี เอ นะครับนะเป็น อาร์ ซี เอ หรือขาวแดงนั่นแหละเพื่อนนะเขาเรียกว่าปลั๊กขาวแดง ผมก็จะเสียบเลยนะครับ ชุบ แล้ว mix ต่อยังไงครับ ต่อ mix ต่อ mix ก็จะใช้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าตรงช่องนี้ครับเนี่ยนะครับ headphone นะ ช่องเสียบหูฟังนะครับ เป็น output นะเพื่อนๆนะ เสียบเข้าไป หรือเอ่อถ้าใครมีสายเขาเรียกว่าสายแจ็คหก หกมิลลิเมตรนะครับ to อาร์ ซี เอ ก็ได้นะครับนี่ก็เอา output main out ออกที่นี่นะครับ แต่ผมจะเอาออกที่นี่นะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ ก็จะทำการจ่ายไฟให้ตัว mix นะครับ ก็คือใช้อะแดปเตอร์ชาร์จแบตธรรมดาเลยครับ ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์ขึ้นไปนะเพื่อนนะ ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์ขึ้นไปทำการเสียบปลั๊กปึ๊บนี่ครับ มันก็จะมีถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดก็มันก็จะเป็นบลูทูธนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ เราก็กดโหมดเลือกได้เลยนะครับ เลือกได้เลย จากนั้นก็เดี๋ยวเปิดลำโพงบลูทูธนะครับ ก็ต้องเสียบปลั๊กตัวลำโพงปุ๊บครับไฟก็จะติดนะครับ เราเลือกเป็น อาร์ ซี เอ ใช่ไหมครับ มันมีบลูทูธมินิก็คือที่นี่ แล้วก็ อาร์ ซี เอ คือที่นี่นะครับ ผมเลือกเป็น อาร์ ซี เอ นะ เดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงไมค์ก่อนนะครับว่า เอ่อ เราจะ จะ จะ จะเชื่อมต่อไมค์ก่อน ก็ทำตัวเนี้ยมันจะเป็นไมโครโฟนที่แถมมานะครับใส่ถ่านไปเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะเพื่อนนะ นะครับ เขาเรียกว่าเป็นไมค์ลอยนะครับ ไมค์ไร้สายนะครับ เมื่อเราเปิดปุ๊บเนี่ยจะมีสถานะแบตเตอรี่กับคลื่นความถี่นะ นี่ครับ มันจะขึ้นสัญญาณที่นี่นะ เขาเรียกว่า ยู เอช เอฟ ก็คือเป็นไมค์ไร้สายนะครับ เรากดหนึ่งทีเนี่ย ถ้าเราเปิดไมค์ปุ๊บเนี่ยมันจะ connect ให้เราว่าเป็นไมค์ A หรือไมค์ B นะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมไมค์ A อยู่นะ โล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  อ่ะตอนนี้เสียงไมค์มันมาแล้วนะครับ ก็จะ ประมาณนี้เวลาเราเสียบไมค์ใช่ไหมครับให้เรามองว่า สัญญาณไมค์เนี่ย มันจะวิ่งเข้าที่นี่ นะครับวิ่งเข้าที่นี่ แล้วลงมาที่ปุ่มปรับ gain นะครับ gain เนี่ยเราก็ไม่ต้องหมุนเยอะครับโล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  โลโลหนึ่งสอง นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีไฟตรงนี้นะครับ กระพริบอยู่นั่นหมายความว่ามีสัญญาณ สัญญาณเสียง input เนี่ยเข้าไปแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็เพิ่ม gain ครับถ้าเกิดว่า ก็เพิ่มเกือบสุดก็ได้นะครับ แล้วก็มันจะมีปุ่มเขาเรียกว่า High Pass High Pass กับ Low Pass นะครับก็คือ ตัวนี้จะเป็นการปรับเสียงแหลมของเสียงพูดนะครับตรงนี้นะ ปรับเสียงแหลมของเสียงพูดนะครับแล้วก็ ปรับเสียงทุ้มของเสียงพูดนะครับเสียงพูดเราจะทุ้มขึ้นนะครับนะ เขาจะเป็นปีเขาจะเป็นเขาว่าปีใหม่นะ นะครับอันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ เมื่อเรากดเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะมี Echo นะเพื่อนนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็คือ เวลาเราเร่ง volume ถ้าเราลองดู นะครับยิ่งเราเร่งเยอะๆ เอ่อตัว ฮัลโหลอ่ามันก็จะเป็น ช่องเอฟเฟกต์ของมันนี่แหละครับ อันนี้เอฟเฟกต์อันนี้เร่ง volume peak ผมลองหมุนดูเออไมค์มันดังขึ้นนะครับ ก็เอาสัก ประมาณ เอ่อสัก บ่ายโมงนะหมุนหมุนไปสักบ่ายโมงแล้วกันนะครับของเข็มนาฬิกานะครับ ก็ปรับตามใจชอบนะครับ channel เราหนึ่ง channel ใช่ไหม ถ้าเราใช้ channel นี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไมค์หนึ่งไมค์สองสำหรับ ไมค์สายนะเพื่อนนะ ไมค์สายนะครับก็เสียบได้หรือว่าจะเป็น ขั้วที่เป็นเขาเรียกว่า balance input ก็สามารถเสียบได้นะครับที่นี่นะ ครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับการต่อ การต่อใช้ อ่า mix เพื่อร้อง karaoke กับลำโพงบลูทูธนะครับก็จะประมาณนี้ง่ายๆนะครับ โลโลโลหนึ่งสอง ฮัลโหล ฮัลโหล ก็จะเป็นเหมือนเป็น delay นะครับถ้ากดเอฟเฟกถ้าเรากดเอฟเฟกออกก็ ไม่มีแล้วครับไม่มี Echo ไม่มี delay นะ โลโล ลองปรับเล่นดูนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เก่งเรื่องการปรับนะไม่ได้เก่งเรื่องปรับ นะครับเพราะว่าเราไม่ใช่ sound engineer นะแต่ว่าปรับเล่นๆครับ เอาเสียงที่เราบอกให้เราคิดว่าเสียงดีแล้วกันนะ ถ้าคิดว่าเสียงดีก็นั่นแหละครับ เสียงที่เราชอบนะ ปรับเล่นได้ครับ ก็คือผมใช้ channel นี้นะครับ คือมันจะแบ่งเป็น channel ชัดเจนครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ ลองเสียบเล่นดู มันมีคู่มือบอกนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการต่อ Mix เพื่อร้อง karaoke กับไมค์เฉยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ ปิดครับ เมื่อเราปิดปุ๊บเนี่ย ไฟสัญญาณมันก็จะดับนะครับ ดับ นั่นหมายความว่าไม่มีไมค์ต่อแล้วนะครับ นะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อ bluetooth ดูนะครับ bluetooth เนี่ย ตอนนี้มันเชื่อมกับ Fender Monterey อยู่นะครับ เราก็ตัดการเชื่อมต่อก่อน แล้วก็มาเชื่อมต่อที่ บี ที สามสิบหก นะครับ บี ที สามสิบหก เนี่ยก็คือเป็นของ Mix ครับ เนี่ยมันขึ้น No อยู่ เราต้องเปลี่ยนโหมดก่อน เป็น bluetooth นะครับ บี แอล ยู อี แล้วเราก็ Connect ครับ เรียบร้อยครับ Connect เรียบร้อย เดี๋ยวลองเปิดเพลงดูนะ เอาเป็นว่าผมจะเปิดเพลงลิขสิทธิ์แล้วกันนะครับ นี่มาแล้วนะครับเสียง ก็เพิ่มเกณฑ์ที่นี่ เพิ่มเสียงที่นี่ แล้วก็ปรับเสียงที่ลำโพงนะครับ เชื่อมต่อ bluetooth แล้วก็เล่น karaoke ผ่านยูเอ่อผ่านแอปแดงก็ได้นะครับ ผ่าน YouTube นะครับ ทีนี้เราก็ลองเปิดไมค์ดูอืมโทษทีนะครับ อ่า สัญญาณมันดังนะครับ โลโลโลนะครับ เราก็สามารถเปิดเพลงไปแล้วก็ร้องเพลงตามได้เลยนะครับ ก็เล่น karaoke นะ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่านะครับ เราก็ต้องปรับให้มัน balance กันนะครับ ระหว่างเสียงไมค์กับเสียงเพลงนะเพื่อนนะ ครับผมก็จะประมาณนี้ผม test ให้ดูนะครับ โอเค ง่ายๆเลยนะครับลำโพง bluetooth กับ Mix นะครับ Mix ตัวนี้จ่ายไฟ ห้า โวลต์ได้นะ ก็คือไฟจาก ยู เอส บี นะครับ สมมติว่าลำโพงใครมีแบตเนี่ย ก็สามารถหาพวก power bank มาต่อได้นะครับ เนี่ยต่อได้ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ test ให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวจะให้ลองฟังเสียงลำโพง bluetooth ดูนะครับ ก็ แล้วก็ลด volume นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น bluetooth ถอดออกนะครับ เราก็จะทำการเชื่อมต่อ กับ Fender Monterey นะครับ เรียบร้อย ลองเล่นเพลง อันนี้คือไม่ได้ต่อผ่าน mix นะครับ ตัวนี้จะมีปุ่มปรับทุ้มกลางแหลมให้ด้วยนะครับ มันดูวินเทจมากๆเลยนะครับ